ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนึ่งข้าววันนี้นะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จะมีสองแผนกนะครับแผนกนึ่งข้าวกับแผนกหุงข้าวนะครับข้าวสวยนะครับนี่ ไม่รู้ประจำการหรือยังนะครับนี่ เด้อนะครับวันนี้เป็นวันพระนะครับบิณฑบาตภายในวัดนะครับนี่ และก็มีครูบาอาจารย์ไปฉลองศรัทธาญาติโยมนะครับ บ้านพลแพงภูดินถิ่นธรรมและก็วัดสว่างวนารามนะครับสามหมู่บ้าน ด้วยกันนะครับประมาณสามสิบกว่ารูปนะครับ นี่นะครับญาติโยมก็มาแล้วนะครับเช้ามาก็มาถึงวัดนะครับ ญาติของผู้พ่อใหญ่น้อยนะครับ โยมผู้ให้การอุปถากวัดนี่นะครับโอ้ วันนี้โยมมาแต่เช้านะครับแผนกนึ่งข้าวนี่มือเป็นควันเลยนะครับ กลัวจะไม่ทันนะครับ เป็นงานเร่งด่วนจริงๆนะครับที่โรงครัวนี่นะครับ งานตอนเช้านี่เร่งด่วนนะครับสายมาก็ ภัตตาหารเพลนะครับก็ไม่ด่วนเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนตอนกลางวันก็เตรียมนะครับ โดยเฉพาะวันนี้เป็นมะม่วงนะครับนี่
คือหูค่ะ
เอา <laughs> ผู้ใดมาถวายมะม่วงนี่ฮะ
บักม่วงนี่ โดยโดยรวมค่ะของของลาตีเอามาพร้อมบักม่วงสุกเมื่อวานก็มีค่ะ
โยมหยังเกาะ
ลาตี
ลาตีอันเมียที่ตึงบ่
แม่นค่ะ
นี่นะครับนี่
เพิ่นสิมาขอแห้งแม่ชีไปเก็บบักม่วง
โอ้ยไปเอารถ
ก็น้อยว่าแม่ชี
เอารถสิบล้อไปใส่รถ
ก็น้อยก็ว่าแม่ชีก็บ่มีแล้วแม่ชีก็มีซ้ำนี่
แม่ซี่ก็มีสำนีติ
เราก็ว่าเราปลูก
บ่แม่นว่าเพิ่นว่าให้ไปเก็บซื้อเพิ่นสิให้ไปต่อยเอาพร้อมเด้ยนี่
ก็แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าตอนนี้มันเหลืองเต็มต้นแล้วเราต่อยบ่ไหว
โอ้ยเสียดายนะครับนี่
เราปวดอยู่คอเราเราว่าหนูหนูสิขอแม่ชีไปซอยได้บ่
นะโอ้มัน บอกบอกผิดแล้วถ้าไปบอกหลวงตากันนี่ย่านได้พระไปอยู่ นะครับ
โดยเฉพาะพระไปถ่ายรูป
<laughs> โอ้ยพาไปถ่ายรูปบ่แล้วเด้อมันแล้วนำผู้เก็บผู้ถ่ายรูปนี่บ่เฮ็ดให้แล้วเด้ยนี่ แต่ว่าไปยุหมู่ให้เฮ็ดเวียกได้อยู่ <laughs> เด้อนะครับไปเป็นกำลังใจให้ครูบาอาจารย์ได้นะครับแต่ทำงานนี่ไม่ได้เรื่องได้ราวนะครับ
ค่ะ ตอนเพศ
เมื่อวานนี่ไปเบิ่งสวนหน่อไม้โอ้ยคันแม่นหดน้ำจักหน่อยนี่คือสิคักแม่วะ
เอาเขาปลูกแต่โดนหน่อยเด้ค่ะ
นั่นแล้วมันขาดผู้ดูแลเด้นี่ นะครับให้แม่ชีแม่ขาวไปประจำการสักสี่ห้าคนนะครับ
เอ้ย
<laughs> อยู่สวนไผ่นะครับคงจะดีนะครับ
ดีตัวละค่ะโคกนั่นมวนคือหยังนี่
ว่า
โคกของหัวเหลือมนั่นมวนคือหยังนี่ตัว
<laughs>
ปลูกสลาไว้จักหลังที่ละค่ะ
นี่นะครับแม่ชีเขาชำนาญพื้นที่นะครับคนพื้นที่นะครับ
เอากะหลานหลานเด้ค่ะ
แต่ไปเห็นแล้วก็โอ้ย
หลานเด้น่ะ
จักปีแล้วไปเฮ็ดอันสวนไผ่มานี่ฮะ
บ่แม่น
สิบกว่าปี
สิบกว่าปี ตั้งแต่นายดำบ่ทันตายแต่กี้นายดำเป็นผู้บุกเบิกให้เขาเด้น่ะ
โอ
นายดำมันตาย
้ เสียดายผู้ดูแลตาย
ค่ะผู้ดูแลตาย ไปบุกเบิกไปปลูกไปเฮ็ดไปไอ้นี่ออกให้
จัก จังว่าเหลียวเบิ่งนั่นอันมันต้องทุ่มเทเติบจังได้สวนไผ่ขนาดนี้อยู่นะบัดตาเฮ็ดใหญ่ซะแท้มาบานนี้บ่มีผู้ดูแลบานนี้ โอ้ยนะครับ นี่นะครับเหตุผลหนึ่งที่มาบวชนะครับนี่ <laughs> กลัวจะไม่มีคนดูแลนะครับ
ปลูกเขาก็ปลูกหลายโพด
เอาพอดี เอาคันบ่ปลูกหลายก็สิรวยบ่เนาะ
โอ้ย
สิปลูกเอาสามก่อซ้ำอยู่วัดพอได้สับมาแกง
มันบ่ได้ขายน่ะติล่ะค่ะผมมันมันมีแต่พี่น้องไปเอามาขายน่ะติล่ะค่ะ
บ่คนบ่เฝ้าคนบ่ได้ดูแล
เบิ่งอยู่ขน่อยเบิ่งนำโทรศัพท์อยู่แต่ขน่อยบ่คอมเมนต์
เนาะ <laughs> ขออนุญาตนะครับนี่